สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวไม่ใช่เรื่องน่าอายคีแรน ทริปเปียร์รับสภาพฟอร์มดรอปคีแรน ทริปเปียร์แบ็คขวาเลือดผู้ดีนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดยืดอกรับฟอร์มของตนดรอปลงไปเยอะในช่วงที่ผ่านมาพร้อมประกาศก้องจะกลับมาทำผลงานให้ดีขึ้นเพื่อนำทัพเดอะแม็กพายกลับไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมคีแรน ทริปเปียร์ฟูลแบ็กตัวกันของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด ยอมรับมาตรฐานการเล่นของตนดรอปลงไปเยอะหลังล่าสุดทัพสาริกาดงแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์1-3 คาถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัด Boxing Day เมื่อวันอังคารที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าบ้านได้ประตูนำออกไปก่อนจากจุดโทษของอเล็กซานเดอร์ อีซักในนาทีที่ 23 แต่หลังจากนั้นเจ้าป่าจัดการทวงคืนแบบทบต้นทบดอกจากคินส์วูดที่ซัดแฮตทริกนาทีที่ 45+1 53 และ 60 ส่งผลให้ The Magpie ต้องเจ็บช้ำในใจคาบ้านตัวเอง ทริปเปียร์ซึ่งต้องพบกับฝันร้ายในช่วงเดือนธันวาคมจากการทำผิดพลาดที่ส่งผลให้ทีมต้องแพ้เอเวอร์ตัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเชลซี เกมคาราบาวคัพเปิดใจว่ามันเป็นความท้าทายสำหรับทีมที่ไม่เคยได้เล่นเกมฟุตบอลทั่วยุโรปซึ่งต้องเล่น 3 เกมต่อสัปดาห์ซึ่งนี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเตะบางคนบางครั้งเมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่เหมือนเดิมแน่นอนว่ามาตรฐานของผมดรอปลงไปเยอะทั้งอายุและประสบการณ์ของผมมีมากพอที่จะพูดเกี่ยวกับฟอร์มของตัวเองและรู้ว่ามันไม่ดีเท่ามาตรฐานที่ผมเคยทำได้ผมไม่รู้สึกอายที่จะพูดเรื่องนี้ผมเคยพบกับความผิดหวังมาแล้วมากมายในอาชีพของผมนี่เป็นอีกครั้งที่จำเป็นจะต้องยืนหยัดและมีความเชื่อมั่นผมเชื่อว่าผมจะคืนฟอร์มได้อีกครั้งแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษกล่าวเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ